สวัสดีค่ะก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับ พบกับการพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 25 พฤษภาคม 2565 บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเนาะครับ ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาก็ถือว่าทางด้านของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนกันยังมีฝนปรากฏให้เห็นอยู่เนาะครับ เป็นฝนที่โปรยปรายในช่วง บ่ายจนฮอดช่วงแลงเนาะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้าเนาะครับ เริ่มจากแผนที่อากาศผิวพื้นของกรมอุตุนิยมวิทยา อันนี้ก็เป็นแผนที่ในช่วงเวลาตี 1ของมื้อนี้เนาะครับ ก็สิพบว่ามีตัวแปรที่สำคัญก็คือตัวร่องมรสุมเนาะครับที่พาดผ่านทางด้านของภาคเหนือ เข้าหาหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศลาวตอนบนเนาะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนาะครับก็คือตัวแปรที่สำคัญ ลมมรสุมประจำฤดูฝนก็คือลมในทิศตะวันตกเฉียงใต้เนาะครับที่มีกำลังปานกลางเนาะครับแล้วก็พัดปกคลุมทางด้านของประเทศไทยในช่วง 24 ชั่วโมงข้างหน้านำนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งตัว ภาพถ่ายดาวเทียมนะครับเป็นลักษณะของกลุ่มเมฆที่ปกคลุมทางด้านของประเทศไทยนะครับก็สิพบว่าทางด้านของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนี่ก็สิ ส่วนหลายเนาะครับก็สิมีกลุ่มเมฆปกคลุมทางด้านของ ตอนบนของภาคเนาะครับบ่ว่าสิเป็นทางด้านของจังหวัด หนองคายบึงกาฬเนาะครับสกลนครนครพนมเนาะครับก็มีกลุ่มเมฆที่ปรากฏให้เห็นเนาะครับมีลักษณะของสีขาวรวมไปฮอดสีน้ำเงินเนาะครับที่ปกคลุมทางด้านของประเทศไทยตอนบนเนาะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งตัวกลุ่มฝนที่เกิดขึ้นในช่วงเช้าที่ผ่านมาเนาะครับ จากเรดาร์ตรวจอากาศจังหวัดขอนแก่นนะครับก็สิพบว่ามีกลุ่มฝนที่เกิดขึ้นแล้วก็มีการสลายตัวไป ในระยะต่อมานะครับก็คือกลุ่มฝนที่ปกคลุมทางด้านของจังหวัดบึงกาฬนะครับเป็นลักษณะของฝนอ่อนนะครับลักษณะของสีเขียวนะครับเป็น ฝนที่ บ่ได้หลายปานใดนะครับแล้วก็บ่ได้เป็นฝนหนักนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งตัวเรดาร์ตรวจอากาศจังหวัดสกลนครนะครับ กะสิสอดคล้องกับเรดาร์ตรวจอากาศจังหวัดขอนแก่นนะครับก็คือสิตรวจพบกลุ่มฝนบริเวณทางด้านของจังหวัดบึงกาฬนะครับเป็นลักษณะของกลุ่ม ฝนเล็กน้อยนะครับฝนอ่อนๆนะครับที่ปกคลุม จังหวัดบึงกาฬแล้วก็มีการสลายตัวในระยะต่อมานั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งการพยากรณ์อากาศ ในช่วง 24 ชั่วโมงข้างหน้านะครับ สำหรับการพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าก็ยังสิมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองที่เกิดขึ้นได้นะครับ และก็สิมีฝนตกหนักได้บางหม่องบางพื้นที่นำนะครับแต่ส่วนหลายนี่สิเป็นทางตอนบนๆนะครับบ่ว่าสิเป็นจังหวัดหนองคายบึงกาฬ สกลนคร นครพนม อุดรธานีเนาะครับก็สิเป็นเน้นทางฝั่งที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านเนาะครับประเทศลาวเนาะครับส่วนอุณหภูมิสูงสุดเนาะครับก็มีแนวโน้มที่สิสูงขึ้นได้เล็กน้อยเนาะครับ31จนฮอด34องศาเซลเซียสเนาะครับในช่วงบ่ายจนฮอดช่วงแลงเนาะครับ ส่วนในช่วงของมื้ออื่นเช้านี่ก็มีแนวโน้มที่อุณหภูมิสิสูงขึ้นนำเนาะครับ ก็อยู่ในช่วง 24จนฮอด26องศาเซลเซียสเนาะครับก็ถือว่าอุณหภูมิอยู่ในเกณฑ์ปกตินั่นเองเนาะครับ ส่วนการกระจายตัวของอุณหภูมิในรายจังหวัดเนาะครับ สำหรับ อุณหภูมิในรายจังหวัดนี่ก็มีแนวโน้มที่สิสูงขึ้นเนาะครับ ก็สิสังเกตได้ชัดเจนเนาะครับว่าทางด้านของจังหวัดชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามนี่ก็สิมีอุณหภูมิที่สูงกว่าบริเวณอื่นเนาะครับอุณหภูมิในช่วงบ่ายจนฮอดช่วงแลงนี่ก็อยู่ที่ประมาณ34องศาเซลเซียสเนาะครับ แล้วก็อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงของมื้ออื่นเช้าเนาะครับก็อยู่ในช่วง25จนฮอด26องศาเซลเซียสนั่นเองเนาะครับ ไปเบิ่งการพยากรณ์อากาศรายสัปดาห์เนาะครับ สำหรับการพยากรณ์อากาศรายสัปดาห์ตั้งแต่มื้อนี้นะครับวันที่25จนฮอดวันที่31พฤษภาคมนะครับ ก็มีแนวโน้มที่สิมีฝนตกได้อยู่นะครับตลอดสัปดาห์นะครับโดยมีการกระจายตัวของฝนที่ถือว่า ดีเลยทีเดียวนะครับแต่ส่วนหลายก็คือสิเน้นทางด้านของตอนบนๆของภาคนะครับทางด้านของ จังหวัดหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมรวมไปฮอดจังหวัดอุดรธานีนั่นเองเนาะครับ นี่ก็คือโดยรวมของการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเนาะครับ สำหรับในช่วง 24 ชั่วโมงข้างหน้านี่ก็สิ ยังมีฝนตกได้ อย่างต่อเนื่องนั่นเองเนาะครับแต่ว่าสิเน้นทางตอนบนๆของภาคเนาะครับบ่ว่าสิเป็นทางด้านของจังหวัดหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมรวมไปฮอดอุดรธานีเนาะครับที่สิมีการกระจายตัวของฝนที่ถือว่าดีกว่าบริเวณอื่นเนาะครับผม ส่วนในรายสัปดาห์นั้นก็ ยังมีฝนที่ตกได้อย่างต่อเนื่องเนาะครับตั้งแต่มื้อนี้เนาะครับเป็นต้นไปเนาะครับก็ ถือว่าฝนก็ยังบ่ได้ ลดลงหลายปานใดเนาะครับก็ถือว่าฝนดีตลอด สัปดาห์เลยทีเดียวนะครับก็ขอให้ประชาชนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับติดตาม สภาพอากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนได้ตลอดช่วงตลอดสัปดาห์นะครับสำหรับในคลิปเช้าของวันที่ 25 พฤษภาคม 2565 นี้กับผมกะขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน